สัมพุทธชิตาจะสัจจานิ เอรัสสะพระพุทธชิตา สัพพโสคุณวิภาสัมปัตโต นรุตตโม มหาลาภังสัพพสิทธิภวันตุเมสาธุสาธุสาธุ
อ๋อลูก โอ้ ท่านมีบารมีมากมีลูกศิษย์เป็นฝรั่งด้วย
ตั้งนะโมสามจบ ต่อด้วยคาถา
<laughs>
บูชาหลวงพ่อ ที่มนต์เหรียญชนะจนขึ้น
เอามาอยู่โบนิเซอยู่มิวนิก
พันล้าน
คนละที่กัน
ที่ข้อ
อ่ะ
มือขวา ปัดเป่าความจนวอนพ่อช่วยดล
<laughs> ไม่ใส่เลย
เมตตา
มาใส่บุญบุญดังนะบุญดังเหรียญดังแก๊กแก๊กเลย
ให้ลูกได้รวยกับเขาบ้างนะ ให้สมคำว่า
<laughs>
ศิษย์หลวงพ่อ ฝากใจโซโซให้วัดตะโกแผ่บุญบันดาล สิ่งที่เคยติด แค่คิดให้ผ่าน ทุกฝันวอนพ่อให้ช่วย บาปที่ใครทำเจ็บที่เคยโดนให้พ้นความสุข ฐานะที่ยังหลง พ่อรวยโปรดช่วย
อ๋อตอยตอยเขาบอกแบงค์เขียว อ๋อตอยไม่มีแบงค์ <laughs> ตาย ทำไม อันนี้มหาบอย อันนี้มหานพ
สัมพุทธชิตา
แล้วผมมหาฝั่งนี้เยอะเลยนะต่อไปก็มหาแบ้
จะสัจจานิ เอรัสสะพระพุทธชิตา
เออมาอยู่นี่หมดเลยเนี่ย
สัพพโสคุณวิภา
องค์ต่อไปก็มหาเตี้ย
สัมปัตโต นรุตตโม
<laughs>
มหาลาภังสัพพสิทธิภวันตุเม
เป็นไง อันนี้ หลวงน้าประเสริฐหลวงน้ามหาประเสริฐหลวงน้ามหา
สาธุ สาธุ สาธุ
มหาเหลี่ยม <laughs> มหาเนี่ยแถวนี้มหานั้นเลยหลวงน้ามหาอรุณ หลังคนหลังพระใหม่